ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้มีอดีตกับน้องเมม วันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องราวของเสียงแรกในประวัติศาสตร์วิทยุประเทศไทย ที่ยังคงก้องกังวานมาถึงปัจจุบันเลยค่ะ วันนี้มีอดีต ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คือวันที่ประเทศไทยจัดพิธีเปิดสถานีวิทยุกระจายเสียงครั้งแรกอย่างเป็นทางการค่ะนั่นก็คือสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสื่อสารมวลชนผ่านคลื่นวิทยุค่ะ สถานีวิทยุแห่งแรกของประเทศไทยเริ่มต้นจากความพยายามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของวิทยุในการให้ข้อมูลข่าวสารและการเชื่อมต่อผู้คนในยุคนั้นซึ่งการกระจายเสียงครั้งแรกเป็นการถ่ายทอดข่าวสารและรายการบันเทิงค่ะ ทุกวันนี้แม้วิทยุอาจจะไม่ใช่สื่อที่ได้รับความนิยมที่สุดเหมือนในอดีตแต่ก็ยังคงเป็นสื่อที่มีความสำคัญโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลวิทยุยังคงเป็นช่องทางหลักในการเผยแพร่ข้อมูลและเชื่อมโยงผู้คนและกลายเป็นการปูพื้นฐานให้เกิดการพัฒนาวงการสื่อสารมวลชนในประเทศไทยทั้งวิทยุโทรทัศน์และสื่อดิจิทัลในปัจจุบันค่ะ รู้อดีตต่อยอดอนาคตพบรายการวันนี้มีอดีตได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเจอกันนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเมมและทีมงานด้วยนะ วิทยุส่งสัญญาณเสียงให้คนฟังแต่ถ้าน้องเมมส่งสัญญาณใจจะมีใครรับฟังบ้างไหมนะ